เราไปดูความคืบหน้าค่ะพี่หนอม หลังจากที่พี่จอมมณีได้ฟังเพลงเพราะๆจากพี่หนอมไปแล้ว วันนั้นให้กำลังใจไป
ครับ
นะคะ พี่จอมมณีอยู่ในสายแล้วนะคะ พี่จอมสวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
คุณจอมณีนะครับเป็นชายหนุ่มผู้พิการจากอุบัติเหตุ
ค่ะ
ดื่มแล้วขับชนราวสะพานรถไฟที่บ้านโพจังหวัดฉะเชิงเทราเมื่อ สิบสี่ ปีก่อนใช่ไหมคุณจอมณี
ครับผม
อ่า
อื มค่ะ
นะครับตอนนี้ก็ นอนติดเตียงนอนอยู่บนเตียงนี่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 วันก่อนนะที่เราประสานทางพมพมไปหาถึงบ้านแล้วใช่ไหม
อันนี้ภาพในพมอืม
ครับผม
พัฒนาสังคมลงไปพบที่บ้านนะครับนอนอยู่ในบ้านนอนอย่างนี้มาสิบสี่ปีแล้วใช่ไหม
ใช่ครับผม
แอบหนีเมียไปเที่ยวบ้างไหมเนี่ยฮะ
<laughs>
<laughs>
แซวนะคะ
ไม่ได้ไปไหนเลยใช่ไหม
ครับผม
อืม
อ่าไม่ได้ไปไหนเลย
อืมค่ะนี่ก็คือสภาพบ้านเนาะ
นะครับอยู่ในบ้านติดเตียงอยู่อย่างนี้เบื่อไหมเซ็งไหมมันคิดอะไรอยู่นอนอยู่แต่ละวันแต่ละวันพี่คิดอะไรอยู่
อืม ใช่กว่าจะหมดไปแต่ละวันเนาะพี่
ก็
อืม
จอม
เรื่อยอยู่ครับเซ็งอยู่ครับ
เออ แล้วคิดอะไรอ่ะเราคิดอะไรอยู่วันแต่ละวันแต่ละวันน่ะ
คิดไปเรื่อยนะครับคิดเรื่องลูกเรื่อง ทุกอย่างนะครับเรื่องเป็นอยู่ครอบครัวนี่นะครับ
ได้แต่คิดใช่ไหมได้แต่คิดนะ
ได้แต่คิด
แล้วก็รอ
ครับได้แต่คิด
รอเมียกลับมารอลูกกลับบ้านอย่างนี้ใช่ไหมแต่ละวันเนาะ
ครับ
เช็ดเนื้อเช็ดตัวให้
อืม
ครับก็นอนดูทีวีรายการคุณถนอมนี่นะครับ
อืม อ่าอยู่เป็นืเพื่อนนะ
อ มค่ะ
ครับผม
แล้วใครเปิดให้ดูอ่ะ
ก็เปิดทิ้งไว้ครับแฟนเปิดทิ้งไว้เมียเปิดทิ้งไว้ก็ดูตอนเช้า
อืม
อ๋อเปิด
ครับ
ค่ะ
ทิ้งไว้ให้ดูใช่ไหมแล้วเขาก็แล้วไว้ไว้เขากลับบ้านค่อยเปลี่ยนช่องอีกทีหนึ่งใช่ไหม
ครับผมก็พอได้ความรู้ไปอย่างเงี้ยครับผม
อืม แล้วมือเนี่ยพอขยับได้แต่ว่ามือนี่ใช้การไม่ได้เลยเหรอกดปุ่มกดอะไรไม่ได้เลยหรือยังไง
ก็กดรีโมทได้อยู่ครับเอาเอาเอากำปั้นเนี่ยครับจิ้มเอา
อ๋อจิ้มเอานะเดิน
อ๋อ
กำปั้นจิ้มแล้วก็ไอ้โทรศัพท์
จิ้มเลข
แบบ
ผมมันก็เป็นแบบไอ้กดปุ่ม
อื
อืมเป็นปุ่ม
เช็คเครื่องเล็กๆ
ม
นูนขึ้นมาเนาะ
เบาๆหน่อยผมก็เอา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 กำปั้นนี่แหละจิ้ม
ค่ะ
พยายามจะจะฝึกไหมนิ้วเราพอ
ครับ
อืม
ขยับได้มั้งไหมนิ้วอ่ะ
ปลายประสาท
ตอนนี้ด้านด้านขวานี่มันเป็นเป็นกำปั้นไปแล้วครับผมมัน มันกำกำไปแล้วครับ
อืมเกร็งแบบ
อ๋อกำแล้วด้านซ้ายอ่ะ
เกียดไม่ออกแล้ว
ด้านซ้ายอ่ะ
ด้านซ้ายด้านซ้ายไม่กำนะครับมันก็ตายไปเลยแบบแบไปเลยครับ
อื
อืมค่ะ
ก็พอได้รองรับไปโทรศัพท์นี่นะครับ
ม
พอได้มันยกขึ้นมาแนบกับ
อืม
โอ้
หู
วันนั้นพี่พี่จอมก็
อืมอืมอืม
เวลาโทรเวลารับ
กดหมายเลขโทรมาที่รายการเราเองเลยอะเนาะอ๋อ
เออ นี่นี่นอนทัดหูอยู่เองไหม
ครับผมนี่ก็รับเองโทรโทรผมก็รับเองกดเองนะครับเนี่ยเวลาโทรไปโทรมา
เนี่ยค่ะมือขวามือก็จะกำซ้ายก็จะแบใช
อืมนี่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 เห็นตัวเองอยู่ในทีวีไหมตอน่เนี้ย
ดูครับดู
เห็นอยู่นะนอนอยู่ท่านี้เลยใช่ไหม
อืม
ครับผมผม
ไม่คิดจะลุกขึ้นมานั่งบ้างเหรอ
ก็พิงได้แค่นี้นั่งก็ล้มบึบนะครับ
อื
เอ
นั่งไม่
ม
อ
อยู่ครับ
ค่ะ
มีแผลกดทับไหม
ไม่ไม่ไม่เป็นครับเพราะว่าผมนอนไอ้ที่นอนที่นอนลม
ที่นอนลม
อืมที่นอนลมค่ะช่วยในเรื่องของ
อืม
พอดีเพื่อนที่กรุงเทพเขา
แผลกดทับได้
ซื้อให้
เออ
อืมพี่จอมมีแต่คนรักนะเนาะอืม
เสียไปสองสามตัวแล้วครับเนี่ยได ชุด
ค่
อืมมันหม
นอนเนี่ย
ะ
ดอายุนะเออจอม
ครับหมดอายุ
สิบสี่
มณีอายุสี่
แล้วก็ซื้อเพิ่งซื้อ
ปี
สิบสี่ปี
มาใหม่ได้ไม่ถึงสองสามเดือนเองครับเนี่ย
ค่ะ
อืมเป็นไง
เพื่อนเขาซื้อฝากมาให้ครับ
วันก่อนวันก่อนพี่บอกว่าให้บอกรักแฟนน่ะบอกรักรัฐน่ะบอกเขายัง
ก็บอกอยู่ครับ
บอกแล้วนะเขาว่าไงพอบอกแล้วเขาจักจี้ไหมบ้าเหรอพี่อ่ะหรือไง
ครับผม
อุ้ยเขิน
<laughs>
เขาไม่
แทนเนาะ
บอกเขานะ
ค่อยนั่นหรอกว่า ไอ้แตะตัวหน่อยเขาก็หยีแล้ว
ฮะ เหรอ
เขาก็ชอบ
บอกเขา อืมบอกเขาบอกเขาบอกเขาบอก
ค่ะ
ครับ
ให้เป็นเรื่องปกติบอกให้จนเคยชินบอกจนกระทั่งเขามีความรู้สึกว่า เอ๊ะทำไม วันนี้พี่จอมไม่บอกรักเขาต้องให้เป็นอย่างนี้ให้ได้พี่
อ่า ค่ะ
ตอนแรกเขาอาจจะรู้สึกจักจี้อะอืมอะไรพี่เนี่ย กินยาผิดหรือเปล่าเนี่ยเออใช่ไหมแต่เราบอกเขาทุกวัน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 นะเติมให้เขาทุกวันนะเติมเต็ม
ค่ะ
ผู้หญิงนะเขาไม่มีวันเต็มหรอกเป็นน้ำครึ่งแก้วตลอดเราก็ต้องเติมให้เขานะเติมให้เขาเติมให้เขาเติมให้เขามีกำลังใจกำลังใจกำลังใจต่อให้เราช่วยอะไรเขาไม่ได้นะ
ค่ะ
นะครับเราก็เติมให้เขานะให้ความรู้สึกดีๆกับเขานะพี่จอมนะ
อืม
ทำทุกวันนะทำทุกวัน
ครับ ครับ
เขาจะได้ไปอมยิ้มนะมุมยิ้มเวลาไปทำงานก็นึกถึง
เออใช่วันนี้แฟนอยู่บ้านไหมเนี่ย
เพราะวันนี้อยู่ครับไม่ได้ไปทำงานครับ
ขอคุยหน่อยดิ
เย็ด
ขอ
ขอคุยกับ
เย็ด
คุยกับพี่
รัฐหน่อย
เย็นดูอยู่
รัฐหน่อยนะคะ
โบกมือแล้วครับไม่ไม่กลัว
เออ ขอคุยหน่อยขอคุยกับรัฐหน่อยนี่
โบโบกมือแล้ว
เดี๋ยวจะชวนทำขายของออนไลน์นี่ไงเดี๋ยวจะให้เขาฝึกสอนขายของออนไลน์นะคุยรัฐหน่อยเดี๋ยว
อืมหาอาชีพให้นะ
มารัฐมาคุยหน่อยเดี๋ยวมา
รัฐมาคุยกับคุณถนอมหน่อย
เออมาคุยหน่อยมาคุยหน่อย
อยากได้ฟังน้ำเสียงของพี่รัฐ
อยากให้ คือชอบชอบแฟนเขาอะ
ค่
นะ
เออเพิ่น
ะ
แฟนของจอมอะ
ก็สิถามสาธุ
ฮัลโหลค่ะ
รัฐสวัสดีค่ะ
พี่รัฐสวัสดีค่ะ
ค่ะ
โอ
ชื่อเห้มือนมี่เลยนะวิรัตเหมือนกันเลย
ย ชื่อเหมือน มี่เลยเนี่ยนะเขาก็วิรัตเหมือนกันนะเนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
อืมอ่ะผู้สาวคุยกันก่อนนะ
ค่ะ ค่ะพี่รัฐเป็นยังไงบ้างคะเนี่ยอยู่อยู่ด้วยกันมาสิบสี่ปีเนี่ยถ้าถามอยากถามในในมุมของคนที่ไม่รู้จักพี่รัฐมาก่อนอยากถามคำแรกคือเหนื่อยไหมพี่สิบสี่ปีเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ก็มีเหนื่อยอยู่ค่ะบางทีก็ท้อบางทีก็ ก็ฟัดกันไม่เหมือนกันละค่ะ
ฟัดกัน
<laughs> นอนอยู่ได้ไม่ลุกขึ้นมาสักทีเนอะทำไมไม่ลุกขึ้นมาเนอะ
<laughs> ค่ะโอ้
ค่ะ
เอ
โหผ่านมาสิบสี่
ไม่มีอะไร
อ
ปีแล้ว
ละค่ะ เพราะว่าก็ นิดๆหน่อยๆเดี๋ยวก็ดีค่ะ เพราะว่าไม่ได้ว่าจะ
งอนกันนะงอนกัน
โมโหไปอะไรหนีไปอะไรแค่อยู่แถวๆนี้ค่ะ
อืม
ค่
ทีก็เป็นห่
อืม
ะ
วงอะไรไปกลัวเขากินน้ำหิวน้ำอะไรไปเนี่ยค่ะ
ถึงยังไงก็ไปไกลไม่ได้จากเขาไปไม่ได้ใช่ไหม
อืม
แต่เพราะว่าไม่มีใครนี่คะถ้าเราถ้าเราไปแล้วลูกๆเขาก็จะดูแลไม่ได้เพราะว่าเขาเขาไม่เข้าใจกับพ่อเขาไงเขาก็
อืม
ช่วยช่วยกันนิดๆหน่อยๆพอพยุงเขาเอาขึ้นอะไรดึงขึ้นดึงอะไรก้นน้ำอะไรเงี้ยเขาทำได้
อืม
ค่ะ
อยู่
อืมอืมแล้วรัฐทำ
ค่ะ แต่ว่าเขาก็ไม่เคยทิ้งพ่อนะคะเขาก็อยู่ใกล้ๆกันนี่แหละ
อื
อืมน่ารักนะคะ
ม แล้วรัฐ
ช่วยช่วยกัน
ครอบครัว
ไปทำงานอะไรเธอไปทำงานอะไรทุกวันเนี่ยเช้าไปเย็นกลับ
นะคะ
อืม
เนี่ยไปทำงานอะไรอยู่
โอ้ไปช่วยเขา ตากธูปอะค่ะ
ธูปทำธูปธูปเทียนนี่ใช่ไหมธูปนี่ใช่ไหม
เขาทำธูปกันนะคะก็เลยไปทำประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์เนี่ยค่ะ
อืมแล้วมีงานทำทุกวันไหม
แต่ตอนนี้ ก็ไม่ไม่ได้ทุกวันที่เขาหยุดกันค่ะก็เลยไม่ได้ทำค่ะ
อืมก็คือรายได้วันต่อวันเนาะ
อืมแล้วมีที่ดินมีนามีไร่ทำอยู่บ้างไหม
หนูไม่มีแล้วค่ะตั้งแต่พ่อแม่เขามาอยู่ที่เนี่ยเขาก็ ทำไร่ที่เขา อะไรอะค่ะที่ว่า เช่าเขานะคะทีนี้เขาไม่ได้ทำแล้วค่ะตั้งแต่แบบนั้นมานะคะ
อืม
ตั้งแต่พ่อแม่มาค่ะ หนูก็
อืม
โตมาหนูก็ไปทำงาน ก็ รับจ้างอะไรไปอย่างเงี้ยค่ะก็ตามที่เรามีกินนี้อยู่ไปเนี่ยค่ะ
อืม แล้วไปเจอจอมมณีเขาที่ไหนอะหนุ่มหนองคายอะไปเจอเขาที่ไหนแล้วพาไปซ้อนมอเตอร์ไซค์ยังไงอะถึงเกิดเหตุขึ้นมา
อืม อืมไปเจอได้ไงคะ
ไปทำงานที่ฉะเชิงเทราแล้วที่ก็ไปเจอกันหนูอยู่บ้านผู้เฒ่าผู้แก่ที่ว่า ที่ว่าเขาอยู่กันสองคนนะคะผู้เฒ่าผู้แก่ค่ะก็ดีดูแลเขานิดๆหน่อยๆก็ เงินเดือนก็ไม่มากค่ะเดือนละสองพันค่ะ
อืม
อืม
อืมตอนนั้นน่ะนะคะพี่รัฐอืม
ก็เลยไปเจอกัน
อืม
ค่ะ
ค่ะก็เกิดรักแท้นะพี่ถนอมเรียกว่ารักแท้เลยล่ะค่ะพี่รัฐคะอืม
นะก็ ชื่นใจนะรัฐนะพวกเราคุณผู้ชมดูอยู่ติดตามเรื่องของหนูนะครับก็อย่างน้อยที่สุดอะว่าเออ
ค่ะ
ในความโชคร้ายของจอมณีก็มีความโชคดีที่มีคนที่เขารักที่สุดนะครับดูแลเขาเป็นอย่างดีไม่ทอดไม่ทิ้งเขาไปไหนเคยคิดจะหนีเขาไปบ้างไหมไปแล้วไม่กลับมีไหมเคยคิดไหมอืม
ไม่อยู่ค่ะมีตอนที่ว่าทะเลาะกันบ่อยๆค่ะแบบโมโหเขาเนี่ยค่ะ
อืม
เออทะเลาะเรื่องอะไรแกนอนนิ่งอยู่เฉยๆแกทำอะไรเราไม่ได้แล้วไปจะเออ
โมโหตอน ตอนยามเขาเป็นใหม่ๆมันหงุดหงิดอย่างเงี้ยเขาก็พูดบ่นเข้าไปเราก็เลย
เออ
ค่ะ
อืม
นึกอยากจะหนีเขานี้หนีกันไม่ได้ค่ะว่าเขา
ค่ะ
อื
ไม่มีใครอยู่ด้วยค่ะ
ม
มีใคร
นี่
จริงเนาะ
ดูแลก็
แหละค่ะ ความรักเนาะความรัก
คือคือเขาเขาเครียดอะนะเครียดว่ามันคิดอะนะเราบางทีเขาเราก็
จ้ะ จ้ะ
อืม
ต้องคิดว่าเขาเป็นผู้ชายเขาต้องคิดว่าเขาจะต้องเป็นหัวหน้าครอบครัวเขาจะต้องดูแลลูกดูแลภรรยาให้ดีอะนะแต่ทีนี้เขาทำอะไรไม่ได้มันก็คิดคิดแล้วกดดันตัวเองบางทีก็พูดอะไรออกไปมันอาจจะกระทบกระเทือนต่อจิตใจของ
อืม ค่ะ ของพี่รัฐบ้างอืมค่ะ
ของภรรยานะเข้าใจเลย
จ้ะ
อืมก็ธรรมดาเลยนะ
เดี๋ยวนี้ก็ ทีนี้ก็ไม่ได้อะไรกับเขาก็อยู่กันอย่างเงี้ยค่ะเมื่อก่อนเคยเป็นกันอยู่อย่างนี้ไม่เป็นค่ะ
อืม
ก็มีมึงนิดๆหน่อยๆแต่ก็ไม่ได้รุนแรงปานนั้นค่ะ
เออ ครับ
แล้วครั้งก็ดีกันคือเก่า
ค่ะ
ก็เหมือนเก่าเนี่ยค่ะเพราะว่าสงสารเขาตอน
อืม ที่พูดในใครตีใครเนี่ยใครตีใครเนี่ยเราตีเขาหรือเขาตีเราฮะ
ก็ไม่ตีใครกัน
<laughs>
น่ารักนะคะ
ก็อยู่กันอย่างเงี้ย
เออ
เออ
ค่ะไม่ได้ไม่ได้ไปทางไหนกันค่ะอยู่ก็
อืม
ค่ะ
อยู่ด้วยกันเนี่ยค่ะไม่
แล้ว อืม
อ่าทีนี้เอ่อเอากลับมาเรื่องที่ว่าเอาละ พี่เขาก็มีเงินประกันสังคมอยู่เดือนละสองพันห้าร้อยเก้าสิบเก้าใช่ไหมแล้วก็
จ้ะ จ้ะ
ทางพมลงมาช่วยอะไรบ้างแล้วเบื้องต้นครับ
แกก็มาดูแลให้อยู่อะค่ะแกก็ไม่ได้ทอดทิ้งนะคะ
อืม
จ้ะเขาก็ดูแลดีกันนะคะ
จะได้ทำบัตรประอะไรนะทำบัตรเอทีเอ็ม
บัตร เอที เอ็ม ค่ะ
จ้ะแต่ทีเนี้ย
เรื่องของการมอบอำนาจ
อ่า
เจ้าตัวเขาแปะเขาเขียนไม่ได้แต่เขาให้แปะโป้งได้แต่ว่าไม่แต่ว่าทำบัตรทีเอ็มไม่ได้เนี่ยค่ะ
อืม ล่าสุดเนี่ยเหรอคะ
อืมพมทำไงที่พมลงไปเนี่ยเขาช่วยอะไรบ้างแล้วตอนเนี้ย
เขาก็ช่วยประสานงานกับอะไรยาไอศาล ศาลอะไรศาลเยาวชนเนี่ยค่ะเขาก็ยังช่วยอยู่อะค่ะ
อืม
ศาลเยาวชนและครอบครัวใช่ไหมคะ
อืม
จ้ะ
อืมเกี่ยวกับเรื่องการมอบอำนาจต่าง
ก็ไม่ได้ทอดทิ้งเขาก็ช่วยกันดีอะค่ะ
ๆค่ะ
ก็จะให้เธอก็คุยกับกับกับจอมณีนะสามีว่าเป็นไปได้เนี่ยก็คือให้รัฐซึ่งเป็นภรรยาเนี่ยเป็นผู้ดูแลโดยโดยชอบด้วยกฎหมายอ่ะเป็นผู้ เป็นผู้อนุบาลน่ะดูแลน่ะโอเคไหมอ่ะ
ค่ะ
ก็โอเคค่ะเพราะว่าเราก็ได้ไปง่ายมาง่ายอะค่ะเพราะว่าเราก็ไม่สามารถเอาเข้าไปได้เพราะว่าเราก็ต้อง
นะ ใช่
ต้องใส่รถฉุกเฉินไปก็ใช้เวลานานมากค่ะ
อืมคือต่อไปเนี่ยคืออย่างนี้พี่คิดอย่างนี้นะคิดว่าไอ้บัตร
จ้ะ
เอ ที เอ็ม เนี่ยไม่ไม่ยากหรอกแต่ว่าทำยังไงที่จะให้ที่จะให้ เอ่อ ที่จะให้รัฐเนี่ยเป็นผู้ดูแลเขาตามกฎหมายนะ
ค่ะ
เดี๋ยวผมเชิญท่านผออุเทนเข้ามาด้วยนะผออุเทนครับสวัสดีครับ
จ้ะ
ผอสวัสดีค่ะ
ครับ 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 สวัสดีครับ พี่ถนอมคุณจิมมี่ครับ สวัสดีครับ
ครับแล้วทีมงานต่ออาจารย์ณรงค์ให้ผมด้วยได้ไหมทีมงานนะต่อมาด้วยนะอาจารย์ณรงค์ศิรสันนะ
ค่ะ ค่ะ อืม
เอ่อกำลังคุยกับน้องจอมณีกับภรรยาน้องรัฐอยู่นะครับท่านผออุเทนครับที่พมลงไปช่วยวันก่อนนะนะ
ครับ ครับ
รัฐตกลงยังไม่ได้ทำบัตร เอ ที เอ็ม ใช่ไหมยังใช่ไหม
บัตรบัตร วัน วันนั้นไปแล้วยัง
ยังเลยค่ะ
ยัง ยังไม่ได้ทำครับ
ยังไม่ได้ทำ
เนื่องจากว่าเนื่องจากว่ามันอยู่ไปถึงแล้วอาจจะติดเงื่อนไขของเวลา เจ้าหน้าที่ผมก็เขารายงานกลับมาแล้วว่าเออแล้ว
อืม
หลังจาก หยุดปีใหม่แล้วจะเข้าไปดำเนินการต่อครับ
ค่ะ
อืม ก็แต่ว่าถ้าพูดถึงว่าถ้าให้ให้มีการร้องขอต่อศาลเพื่อศาลตั้งภรรยาเป็นผู้ดูแลได้เนี่ยอันนี้ดีกว่าเนาะรัฐเนาะดีกว่าไหม
อืม
ค่ะ
ผู้อนุบาลนะคะคนไร้ความสามารถอืม
นะ เดี๋ยวจะจะประสานทางอัยการเนี่ยเขาจะได้ช่วยก็คือรัฐติดต่อกับอัยการนะครับยื่นเอกสารทั้งหมด
ค่ะ
เราจดทะเบียนสมรสกันใช่ไหม
โจทย์ค่ะ
อืม ยื่นเอกสารทั้งหมดนะครับตอนนี้ผมเชิญอาจารย์ณรงค์ศรีสันเข้ามาด้วยนะครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดี ครับสวัสดีครับพี่ถนอมครับเสียงคุณมี่ป่ะครับโทษทีครับ
ใช่ค่ะ
น้องจิมมี่แล้วก็ท่านผออุเทนด้วยครับท่านผออุเทนอยู่ด้วยกันครับ
ครับสวัสดีครับคุณครับ อ๋อครับผออุเทนสวัสดีครับสวัสดีปีใหม่ครับท่านครับ
ครับครับสวัสดีครับอาจารย์ณรงค์ครับ
อืมแล้วก็น้องรัฐภรรยาของน้องจอมณีนะครับผู้ป่วยติดเตียงมาสิบสี่ปีจากอุบัติเหตุนะครับตอนนี้ก็จะขออาจารย์ณรงค์ช่วยสงเคราะห์ตรงนี้นิดหนึ่งนะครับอาจารย์ครับในบทบาทของอัยการนะอาจารย์นะ
ครับ
คืออย่างนี้ครับ น้องจอมณีเนี่ยประสบอุบัติเหตุเมื่อสิบสี่ปีที่แล้วและเป็นผู้ติดเตียงนอนพอจะขยับมือได้แต่ว่ามือนี่ใช้การไม่ได้
ค่ะ
แม้กระทั่งจะกดโทรศัพท์นี่ก็ยังไม่ได้เลยครับอาจารย์ครับ
ครับ
ทีนี้ก็มีบัตรมีเงินประกันสังคมที่เขาได้อยู่ทุกเดือนนะครับที่ประกันสังคมจ่ายผู้ทุพพลภาพอยู่เนี่ย สองพัน ห้าร้อยเก้าสิบเก้า
ห้าร้อย
บาททุกเดือน
ค่ะ
ทีนี้บัตรบัตร เอ ที เอ็ม มันหายไปไงเลยรัฐครับมันยังไงครับที่มันของเก่า รัฐครับ
ค่ะ
ที่เบิกเราปกติเราเบิกเงินยังไงเงินเงินของสามีเนี่ยเราเบิกยังไงที่ผ่านมา
ที่ผ่านมามันมีบัตร เอ ที เอ็ม อันเก่าทีเนี้ยมันใช้การไม่ได้ก็เลยเปลี่ยน เปลี่ยนมาทำที่อำเภอวิเชียรนะคะก็เลยทำบอกว่าจะให้เปลี่ยนทำบัตรใหม่เขาบอกว่ามันใช้ไม่ได้แล้วทีนี้ก็เลยบอกว่าทำให้ใหม่ได้ไหมเขาบอกว่า
อืม ครับ
บอกว่าคือว่าคนป่วยเนี่ยเขาเขียนหนังสือไม่ได้
ครับ
เขาก็เลยเขาก็เลยทำไม่ได้เขาก็เลยให้แต่ทำเป็นสมุดเบิกเอาค่ะ
เออเรายังไงมอบอำนาจไปใช่ไหมให้หนูไปเบิกใช่ไหม
ครับ
คืออย่างนี้ก็ ตอนนั้นมันมีแต่สมุดใช่ไหมคะที่มาทานที่วิเชียรนะคะก็จะให้เจ้าตัวเขานำมาถอนถอนออกไป้
ครับ โอ
ที่วันนี้หลายเดือนเข้าไม่ได้ไปถอนเพราะว่า ทางกรุงไทยเนี่ยคือว่าคนมันเต็มก็เลยไม่ได้ไปถอนคือว่าเราอาศัยรถฉุกเฉินมานะคะ
อื ม
ใช้เวลานานมากทีนี้ก็เลยไม่ได้ไปเบิกก็เลย
อืมคือ คือ
ครับ
สะสมมาเรื่อยๆ
แบงก์กรุงไทยผู้จัดการกรุงไทยสาขาวิเชียรบุรีเห็นคนนอนเตียงไปอย่างเงี้ยไปเบิกเงินธนาคารนะผู้จัดการต้องกุลีกุจอรีบส่งเจ้าหน้าที่ไปทำบัตร เอ ทีเอ็ม ให้ถึงบ้านมันต้องเป็นอย่างนี้
อืม
ครับ
ค่ะ
เป็นเออแต่เขาไม่ได้คิดนะบางทีนะคิดไม่ได้หรือไม่ได้คิดก็ไม่รู้นะสุดท้ายก็ไม่ได้ช่วยเขา ผมก็เลยคิดอย่างนี้ครับอาจารย์ณรงค์ว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยคุยกับสามีแล้วที่ป่วยติดเตียงกับภรรยาทั้งนั้นก็มอบอำนาจให้ร้องขอต่อศาลเพื่อจะให้ศาลตั้งผู้พิการนี่เขาเรียกผู้อนุบาลหรือผู้พิทักษ์ครับอาจารย์
ครับ ขอเป็นคนไร้ความสามารถอยู่ในความดูแลของภรรยาซึ่งเป็นผู้อนุบาลครับ
เป็นผู้อนุบาล
ครับ
นะครับเป็นผู้อนุบาลก็คือให้รัฐเนี่ยไปยื่นกับอัยการคุ้มครองสิทธิ์ที่วิเชียรบุรี
ครับ ครับ
เสร็จแล้วก็ไปร้องขอต่อศาลอันนี้อัยการช่วยได้ไหมครับอาจารย์ครับ
ครับเป็นหน้าที่ของอัยการนะครับในการดำเนินคดีคุ้มครองสิทธิทางศาลนะครับบุคคลที่จะยื่นได้บิดามารดาลูกบิดามารดาบุตรแล้วก็ผู้มีส่วนได้เสียหรือพนักงานอัยการครับเขาเขียนไว้อย่างนั้นในกฎหมายนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้อัยการก็เลยเป็นกฎหมายบัญญัติและเป็นอำนาจหน้าที่อัยการอัยการสามารถยื่นคำร้องขอคุ้มครองสิทธิทางศาลในกรณีได้ฟรีครับนะครับ
ครับ ครับ อัยการวิเชียรบุรีไป ที่บ้านได้ไหมหรือให้ภรรยาเข้าไปอาจารย์
ไม่มีปัญหาครับเดี๋ยวผมประสานน้องให้เอาจริงๆ
นะ อืม
พี่ผู้ชายพี่จอมณีไม่ต้องมาครับ เพราะว่าพี่น้องพี่ผู้หญิงนี่แค่ถ่ายรูปพี่ผู้ชายไว้แล้วก็เอาเอกสารที่บอกว่าเป็นผู้พิการมีบัตรพิการไปยื่นได้เลยไม่เกี่ยวกับคนป่วยที่บ้านครับ
ครับ ครับ อ๋อไปยื่น
ไปได้เลยครับพี่ผู้หญิงมีลูกไหมครับพี่มีลูกไหม
มีลูกครับ
มีค่ะ
อ่ามีลูกบรรลุนิติภาวะหรือยังครับ
มีลูกอยู่สองคนนะคนโตชื่ออวิกาอายุอายุสิบเก้าปีแล้วค่ะแต่ว่ามีครอบครัวแล้วค่ะแต่ว่ายังไม่ได้แยก
อ่ะถาม
อืม
ออกจากครอบครัวค่ะ
ได้นะครับ
ครับ
แล้วก็โทษทีอีกอีกคนสองคนไม่บรรลุนิติภาวะทั้งคู่นะ
ค่ะ
ใช่ครับหนึ่งเล็กอยู่
จ้ะ
ได้นะครับพาลูกไปด้วยพี่ไม่เป็นไรอันดับที่สองครับ
ครับ
เออ
พ่อแม่ของคุณจอมณียังอยู่ไหมครับ
ยังอยู่ค่ะแต่ว่าพ่อเขาเสียแล้วค่ะแต่ว่าแม่แม่แม่จริงๆของเขานี่เขาเขาแยกกันอยู่อะค่ะ
ครับมีทะเบียนบ้านมีเขาอยู่ที่ไหนยังไงครับ
ตอนนี้ต้องถามแฟนนะคะเพราะว่าเขาคุยกับแม่เขาอยู่อะค่ะ
ได้ อันนี้ไม่เป็นไรอย่างนี้ไปปรึกษาอัยการก่อนคุณพี่พาลูกไปสามคนก่อนนะไปให้ครบกันแล้วเดี๋ยวอัยการก็จะบอกเองว่าถ้าพ่อพ่อเสียแล้วเอามรณบัตรพ่อไปแต่ถ้าแม่ยังอยู่บอกมาว่าแม่อยู่ไหนเดี๋ยวจะให้ประสานแม่ไปพบอัยการที่จังหวัดที่แม่อยู่ได้เลยไม่ต้องเดินทางมานะครับงั้นเดี๋ยวพี่ถนอมครับ
อืม อืม อืม
ผมส่งรายละเอียดเอกสารที่ต้องใช้ในการยื่นคำร้องขอเป็นผู้อนุบาลเข้าไปพี่ถนอมนะครับเผื่อจะติดต่อกับทางคุณจอมณีกับภรรยาให้เตรียมเอกสารขัดข้องยังไงประสานผมมานะครับ
ครับ ครับ ครับ
ได้ครับยินดีเลยครับ
รัฐครับ
ค่ะ
ดีไหมดีไหมจะได้ได้ ให้หนูเป็นผู้ดูแลได้ถูกต้องเลยต่อไปนี้ก็
ค่ะดีใจค่ะ
การพอพอเป็นผู้อนุบาลแล้วอาจารย์ครับจะทำ
ครับ
ทำอะไรทำหน้าที่อะไรทำเรื่องอะไรแทนสามีได้บ้างครับอาจารย์
ครับ ผู้อนุบาลนะครับมีหน้าที่เหมือนกับบิดามารดาดูแลบุตรนะครับ มีหน้าที่ใช้อำนาจทั้งหมดในการดูแลสามีได้หมดนะครับทำนิติกรรมแทนสามีทำอะไรแทนสามีได้ยกเว้นนะครับไอ้เรื่องที่ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ที่เราบอกครับทำสัญญาประนีประนอมยอมความขายที่ดินสามีต้องขออนุญาตศาลเหมือนอำนาจบิดามารดาดูแลบุตรเลยครับพี่ถนอม
ครับ อื
อะไรที่สามีทำไม่ได้เนี่ยเราทำนิติกรรมแทนได้หมดครับ
ม อืมแต่ไปเบิกเงินธนาคารอะไรอย่างนี้ได้เปิดบัญชีแทนได้อย่างนี้อย่างใช่ไหมอาจารย์นะ
ครับผม ได้เลยครับ ได้เลยครับ คือคืออย่างนี้พี่ถนอมเมื่อได้หนังสืออนุบาลไปได้เหมือนได้คำสั่งศาลจากการมรดกนะครับ
ครับ
มันมันเป็นใบเบิกทางเลยว่าดิฉันเป็นผู้อนุบาลตามคำสั่งศาลมาขอเบิกตัง
ค่ะ
ครับ
สามีขอทำ เอ ที เอ็ม ขออะไรเนี่ยผู้จัดการก็ต้อง ฟังคำสั่งศาลนั้นหมดเลยครับให้ผู้อนุบาลทำหน้าที่แทนได้เลยครับผม
อืม อืม ดีมากดีมากดีมากฝากอาจารย์ครอบครัวนี้ไว้กับอาจารย์แล้วก็อัยการคุ้มครองสิทธิวิเชียรบุรีด้วยนะอาจารย์นะ
ครับ ได้เลยครับ ได้เลยครับได้เลยครับ
ท่านผออุเทนครับ
ครับ
ก็อันนี้เราก็นะในส่วนนี้ก็ทางให้ทางอัยการท่านช่วยนะท่านนะ
อืม
ครับครับแล้วเดี๋ยวผมจะได้ดูกันเรื่องอาชีพเรื่องคุณภาพชีวิตด้านอื่นๆต่อไปครับ
ครับผม
ครับ
ค่ะ
รัฐครับ
ครับ
หน
ได้ยินูค่ะ
หนูขายของออนไลน์เป็นไหมอ่ะ
หนูยังไม่เคยขายเลยค่ะ
ลองดูไหมอ่ะลองไหมอ่ะอ่าลองไหมอ่ะ
ลองสักตั้งไหมคะพี่รัฐอืม
นะรัฐนะลองสักตั้งหนึ่งลองดูนะครับแล้วก็ใช้สามีสามีเนี่ยจอมจอมมณีเขาชื่อเล่นชื่ออะไรจอมมณีเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ก็ชื่อจอมอย่างเดียวค่ะ
อ่าจอม
อืมพี่จอม
จอมนี่เสียงเขาใสมากนะเสียงเขา
ค่ะ
ค่ะ
ใสนะเขาร้องเพลงได้ป่ะจอมอ่ะร้องเพลงได้ไหม
ค่ะ
<laughs>
เขาก็ร้องได้ค่ะ
เออ
แต่ร้องหนักๆเข้าก็รำคาญ
อ๋อ
เออ
<laughs>
เออต้องต้องต้องฝึกต้องฝึกเขาร้องแล้วก็คือคือเสียงเขาใสนะผมว่าเสียงเขาคม
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ดูสดสดใส
ค่ะ
ชัดดีนะครับ
นะ
เขา
แล้ว
อืม
เป็นคนเขาเป็นคนแบบเสียงดังอะค่ะเขาบอกให้คุยค่อยๆเขาเป็นคนเสียงดังเขาบอกว่าแรงลมไม่ค่อยดีเขาบอกต้องต้องพูดแรงๆหน่อยกลัวทั้งบ้านไม่ได้ยินนะคะ
ก็ เออ อืม <laughs> เออนี่แหละให้เขาเป็นคนไลฟ์สดนะหนูทำอันนี้นะทำโครงบนเตียงเขาเนี่ยนะให้
ค่ะ
อืม
มีโครงแล้วก็ ทำโทรศัพท์มือถือนะแล้วก็ไลฟ์สด
ค่ะ
ค่ะ
อะไรด้วยนะนะใช้ปากเขาอะใช้มือไม่ได้ใช้ปาก
ค่ะ
อืม
พี่บอกเขาแล้ววันก่อนเนี่ยนะใช้ปากได้ใช้เลยปากคาบไม้ก็จิ้มกันไปที่โทรศัพท์มือถือทำไงก็ได้
ค่ะ
ค่ะ
วันหนึ่งพอมันไปได้เนี่ยรัฐก็อาจจะไม่ต้องไปหางานอยู่ข้างนอกไม่รู้จะได้ไม่ได้งานเนี่ยนะ
อืม ค่ะ
เป็นรับจ้างก็เนี่ย ถ้ารัฐ นะหนูต้องกลับมาตั้งตัวตรงนี้เดี๋ยวพมจะช่วยท่านผออุเทนเนี่ยจะให้เจ้าหน้าที่ช่วยช่วยหนูช่วยครอบครัวนี้ให้พ้นอ่ะ
จ้ะ จ้ะ
ให้หลุดพ้นจากความเป็นอยู่ที่ยากลำบากเพราะหนูยังมีลูกอีกสองคนต้องดูใช่ไหม
จ้ะ
อืมค่ะ
ค่ะ เพราะว่า
เออเพราะฉะนั้นครับ
ค่ะ
ก็จะได้ต่ออาชีพอืม
เชิญเชิญเลยครับรัฐครับเชิญเลยครับ
อะไรนะคะ
เชิญเลยพูดจะพูดอะไรเชิญนะพูดเลยครับ
อ๋อคือว่าลูกสาวน่ะเขาก็มีครอบครัวอยู่แต่ว่าเขาก็ เขาเขายังไม่ได้ย้ายออกทะเบียนเขาก็เลยอยู่กับสามีอยู่ที่นู่นนะคะที่บ้านนะคะแล้วก็เหลืออีกคนเล็กคนนึงอยู่กับหนูเนี่ยค่ะ
อืม เออแล้วใช้ลูกคน
อืม
จ้ะ
เล็กเนี่ยบางทีเป็นตัวช่วยพ่อ
ค่ะช่วย
นะ
จ้ะ
หยิบของโชว์นะคะอา
ช่วยขายช่วยหยิบช่วยขายพ่อพูดลูกหยิบช่วยขาย
อืม
เอฟมาตอนนี้นะราคาเท่านี้นะแล้วแล้วโทษนะใครที่
ค่ะ
จ้ะ
มีสินค้าอยู่ที่เพชรบูรณ์อยากให้พี่รัฐกับพี่จอมเนี่ยช่วยขายนะ
อืม
นะครับอันนี้เราก็ขายของให้เขาได้เราขายให้เขาได้นะ
จ้ะ
ค่ะ
แล้วเขาก็แบ่งเงินให้เราอย่างเงี้ยนะเราช่วยขายเขา
จ้ะ
อืม
คนเห็นเราเนี่ยยากลำบากนอนติดเตียงอย่างเงี้ย
ค่ะ
กระพริบตาได้อย่างเดียวมือไม้ก็แทบจะใช้การอะไรไม่ได้แล้วตอนนี้นะ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวพมลงไปช่วยสงเคราะห์นะครับ
จ้ะ
ค่ะ
ให้ให้สามารถจะประกอบอาชีพได้นะครับพอจะมีช่องทางรัฐมีความรักที่ดูแลภรรยา
จ้ะ และ
อืม
แล้วก็มีลูกมาช่วยลองไหมสนใจไหมสนใจลองดูไหม
ก็จะลองดูสักตั้งอะค่ะ
ลองดูอ่า
ค่ะ
จ้ะ
ลองดูลองดู
สุดยอด
ส่วนกฎหมายเดี๋ยวให้หนูไปเป็นผู้ดูแลเป็นผู้อนุบาลดูแลสามีเดี๋ยวท่านอาจารย์ณรงค์เสียสรรช่วยนะ
อืม ค่ะแก้ไปทีละเปราะเนาะอืม
จ้ะ
อาชีพผออุเทนช่วยนะเดี๋ยวไปทำให้หนูได้ฝึกให้กับสามีฝึกหนูก็แหละฝึกฝึกเธอนี่แหละ
ค่ะ
ส่วนสามีนั้นให้กินน้ำค้างกันทุกวันทุกวันให้พูดใสๆ
จ้ะ
<laughs>
ใสๆนะนะหัดขายก่อนนะดูตัวอย่างเขาก่อนนะ
ค่ะ อืม ใช่ๆ
ดูตัวอย่างเขาขายของยังไงเราเออเราขายได้เรามีของอะไรเอาดูกับลูกมาโชว์มาอะไรเงี้ยนะดีไหมดี
อืม ค่ะ
ค่ะ
ไหมเดี๋ยวพี่ช่วยขายให้ด้วยผ่าน
ค่ะ
NBT เราเนี่ยนะช่วยกัน
จ้ะ
โอเคไหมอ่ะ
เนี่ยคุณผู้ชมให้กำลังใจพี่รัฐแล้วก็พี่
โอเคค่ะ
เออปีที่แล้วเนี่ยพี่จำได้เนี่ยช่วงเดือนมีนาปีที่แล้วเนี่ยขายไอ้ดอกงิ้วไปให้คุณพี่ก็ไปเป็นร่วมแสนนะนะ
จอมด้วยนะเนี่ย <laughs> อ๋อ ที่อุตรดิตถ์ใช่ค่ะ
อ่า
จ้ะ
เห็นบอกว่ายอด
ดอกงิ้วไม่รู้จะไปขายใครครับที่แล้วนะ
ยอดสั่งอืม
ดูซิของอะไรในหมู่บ้านเราขายได้นะ
ค่ะ
โอเคไม่รัดนะสู้ๆนะ
จ้าจ้าสู้ๆค่ะ
อ่าท่านผอ.อุเทนพูดอะไรตรงนี้เพิ่มเติมหน่อยครับเชิญเลยครับท่านครับ
ครับครับเดี๋ยว อย่างของคุณ พี่จอมณีนะครับ แล้วก็กับ คุณรัฐเดี๋ยวเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ผมจะลงไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะไปดูในรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับส่วนเรื่องข้อกฎหมายเมื่อกี้ก็ได้อาจารย์ณรงค์ได้ประสานช่วยประสานงานต่อแล้วก็ ก็ อันนั้นก็หมดไปอีกต่อหนึ่งนะครับ ก็คงเหลือแต่เรื่องของเรื่องคุณภาพชีวิตนะครับ ถ้าได้ช่วยกันแบบที่พี่ถนอมกับคุณจิมมี่พูดถึงนะครับ ก็คิดว่าคงไม่ไม่ยากนะครับ คุณรัฐสามารถที่จะทำได้
อืม
ผมผมเชื่อว่าคุณรัฐทำได้ครับ
ครับ
ค่ะ
ขอเบอร์รัฐหน่อยแล้วเผื่อว่าใครที่ดูเราอยู่แล้วก็มีของอยู่ที่ชัยภูมิเออเออเพชรบูรณ์นะบอกเดี๋ยวจะให้จอม
อืม <laughs> ค่ะ
เบอร์โทรเหรอคะ
กับรัฐช่วยกันขายใช่ใช่ใช่เบอร์โทรหนูเบอร์อะไร
อา
เบอร์โทรหนูอยู่จำไม่ได้อะ <laughs> มันอยู่ในเครื่องอาจารย์
อ้าวเอา ถามถามพี่จอมพี่จอมเอายกหูไปที่พี่จอมขอขอเสียงพี่จอมหน่อย
ค่ะอาจารย์อ่ะพี่ก็จะคุยได้
ครับ
พี่จอม
ครับผม
ฟังอยู่นะฟังอยู่นะ
ครับผม
ฝึกฝึกฝึกขายฝึกพูดนะดูดูตัวอย่างเขาที่เขาทำนะฝึกขายฝึกพูด
อืม ค่ะ
จอมเบอร์โทรศัพท์เบอร์อะไรเบอร์
ศูนย์เก้าสี่ครับ
ศูนย์เก้าสี่
หกสามเจ็ด
สองสามเจ็ด
หกค่ะหกหกสามสามเจ็ด
หกครับหก
หกสามเจ็ดหนึ่ง
หกสามเจ็ดนะอ่าหกสามเจ็ด
หนึ่งสามหนึ่งเก้าครับ
หนึ่งสามหนึ่งเก้านะครับ
ค่ะ
เพื่อใครที่อยู่เพชรบูรณ์มีสินค้าที่ขายออนไลน์ได้
อืม
จะให้จอมกับรัฐสองคนสามีภรรยาเนี่ยช่วยขายต่อไปเดี๋ยวผอ.อุเทนจะลงไปดูเพิ่มเติมให้
ค่ะ อืม
นะแล้วก็พอได้รายละเอียดปั๊บเดี๋ยวผมคุยท่านผอ.อุเทน
ค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวมาช่วยขายให้ผ่านหน้าจอนี่แหละ
พี่หนอมไม่ชอบกินอันนั้น
นะ
มะขามแช่อิ่มที่เพชรบูรณ์
มะขามแช่อิ่มเพชรบูรณ์เอออย่างเงี้ยมะขามหวานก็ได้หมดได้หมดนะรัฐเธอลองดูซิเธอไปดูซิมันมีอะไรที่จะมาขายได้นะเดี๋ยวนี้เนี่ยส่งออนไลน์หมดมีผู้รับส่งหมด
ของของขึ้นชื่อ ใช่ อร่อยอร่อย ค่ะ อืม ค่ะ ง่ายด้วยนะ
นะไม่ต้องห่วงเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วย
ค่ะ
นะ
ครับผมครับผม
สู้ๆนะจอมนะ
ครับผมสู้ครับ
รัฐสู้ไหมถามนี้
สู้ครับสู้
สู้ด้วยกันนะ
ครับ
เอาละ
ค่ะ
วันนี้มีอาจารย์ณรงค์ศรีสันมาช่วยด้วยแล้วทางกฎหมายนะครับหยิบยื่นมือมาโดยสำนักงานอัยการสูงสุดนะครับแล้วก็พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ท่านผอ.อุเทนชนะกุล
ค่ะ ค่ะ
ขอบพระคุณทั้งสองท่านอาจารย์ณรงค์มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับอาจารย์ครับ
ครับก็คงไม่มีครับใครที่เดือดร้อนนะครับ ลักษณะเดียวกับพี่จอมนะครับ ครอบครัวหรือการจัดการมรดกอะไรต่างๆ ที่เราเคยบอกเล่ากันฟังนะครับ เรื่องการตั้งผู้ปกครองการรับบุตรบุญธรรม นะครับเรื่องการจัดการมรดกเรื่องของการสาบสูญที่เป็นปัญหาข้อกฎหมายที่ทำธุรกรรมกับคนอื่นไม่ได้อย่างเงี้ย ทางอัยการสูงสุดเนี่ยมีหน้าที่ในการจัดพนักงานอัยการนะครับ ยื่นคำร้องต่อศาลให้เรายินดีให้ความ
ครับ
ค่ะ
ช่วยเหลือนะครับจะไปที่เราโดยตรง หรือผ่านรายการลักษณะของพี่ถนอมอย่างเงี้ยก็ยินดีนะครับ ยินดีช่วยเหลือประชาชน บริการฟรีครับพี่ไม่มีค่าใช้จ่ายครับ
ครับผม
ค่ะ
ขอบคุณอาจารย์ณรงค์ขอบคุณน้องจอมน้องรัฐและก็ท่านผอ.อุเทนนะครับขอบคุณทุกท่านเลยนะครับสวัสดีปีใหม่ซะก่อนเลยนะครับสวัสดี
ครับผม
สวัสดีค่ะขอบคุณ
ครับท่านครับ
ครับ
ทุกท่านนะคะ
สวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีปีใหม่ครับ
ครับผม
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะนะคะผอเทนแล้วก็อาจารย์ณรงค์ด้วยรวมถึงคุณผู้ชมขอบคุณคุณผู้ชมด้วยเพราะว่าคุณผู้ชมก็คอมเมนต์ให้กำลังใจมาเหมือนกันค่ะพี่ถนอม
ครับ
เนี่ยบอกว่าทั้งสงสารแล้วก็ชื่นชมภรรยานะคะที่ดูแลสามีถึงสิบสี่ปีนับถือหัวใจมากๆเลยนะคะ
สิบสี่ปี